สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ในงวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ พศ 2565 นะครับสำหรับงวดที่แล้วแนวทางก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็เข้า 66 แล้วก็ 09 นะครับ แล้วก็ 96 นะครับแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 กับ 6 นะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ได้ตัวเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่เจาะออกมาได้นะครับ สูตรเจาะออกมาได้นะครับ สายวิ่งสายรูดเน้นนะครับ ผมเน้นอยู่ที่นะครับเน้นรูดนะครับ สายวิ่ง0 กับ2นะครับ0กับ2เม็ดเดียวฟันนะครับฟันอยู่ที่0นะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับสำหรับ0นะครับก็จะเจาะไม่เยอะนะครับ ก็จะเจาะ01นะครับ ไปกลับนะครับ0110นะครับ0660นะครับ แล้วก็0770นะครับ แล้วก็0880นะครับ ก็ไปกลับนะครับ เจาะ4คู่นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะสำหรับ2นะครับ ก็จะมี20นะครับ21 32นะครับ แล้วก็62นะครับสำหรับเด่น2เจาะ4คู่นะครับ เม็ดเดียวเน้นอยู่ที่0นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับชุด3ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ที่นะครับผม3ตัว4ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ที่6 5 0 7นะครับ บวกอยู่ที่2 0 6 2นะครับ แล้วก็อยู่ที่0123นะครับ หรือว่า0132นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะ3คู่นะครับสำหรับชุด4ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับ ก็อาจจะให้00นะครับ11 22นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่4 กรกฎาคมนะครับ พศ 2565 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ